ลำไยดอกบานแล้วครับ บานแล้ว บานเต็มต้นเลยครับ ขึ้น เยอะอยู่ เพิ่งผสมเกสรเนาะ คือมันช่วยผสมเกสร ต้นนี้ก็ปีที่แล้วก็ดกอยู่ คือถ้าเป็นเม็ด ถั่วเขียวนะ ถ้าประมาณเม็ดถั่วเขียวเนี่ยก็จะ มาพ่น ขวดเหนียวอีกที แต่ต้นนี้ ปีที่แล้วเยอะปีนี้เหลือแค่ 40% ดอกออกดอก 40% ต้นทั้งต้น ครับ ต้นนี้เต็มต้นเลย เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่อีก โอ้ขึ้นเยอะนะ ดอกบาน เต็มต้นเลยครับต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นนี้อายุได้ 30 ปีครับ อายุ30 ปี เวลาพ่นยา ลำบากหน่อยครับ สูงใหญ่ ไปดูต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ครับต้นนี้แหละ ต้นใหญ่ ไอ้ปลูก เริ่มต้นก็ปลูกต้นนี้เลยสวนนี้นะครับ สูง สูงเป็น10 เมตรได้เนี่ย ที่จริงไอ้ กิ่งตรงกลางนี่ตัดไปแล้วนะ ถ้าไม่ตัดนี่สูงกว่านี้อีก วันนี้ก็มาดูผึ้ง ผสมเกสรนะ เยอะเยอะมาก เป็นฤดูของดอกลำไยนะ ครับ เยอะจริงๆผึ้ง ดอกเต็มต้นเลยบาน สะพรั่งเลยครับ รู้สึกว่าเหมือนจะ เป็นเม็ดมานิดๆแล้วนะ ที่ นี่นะ นิดนึง นิดนึง ไปนี้ไหม เล็กกว่าหัวไม่ขีดไฟอีก ครับ ก็เริ่มเป็นอย่างนี้อยู่ ครับ วันนี้มันดู ลำไยดอก บาครับ ช่วย ผึ้งช่วยผสมเกสร นี่เป็น ธรรมชาติของผึ้งเนาะ คือก็ตอมดอกไม้อย่างนี้เนี่ย สอนไปสอนทุกปีทุกปี แถวนี้เขา มีเขาเลี้ยงผึ้งก็มีนะ เขามาวางไว้ตรงนู้นนะที่ แถวแถว ริมทางเนี่ยเลยมาสัก100 เมตร ก็ ไปทุกที่เลยผึ้งนะอยู่ใกล้แถวนี้ก็มา มีดอกไม้ที่ไหนก็ไป นะครับ วันนี้ มาชม ดอกลำไยประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ